สุขภาพดีเป็นเรื่องของทุกคน สาธารณสุข คือการสร้างความสุขให้เกิดแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ภาคีเครือข่ายสุขภาพระดับอำเภอที่เข้มแข็ง เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาระบบส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันและควบคุมโรค พวกเรา ชาวสาธารณสุขอำเภอ ขอเชิญท่าน ร่วมเรียนรู้ กระบวนการมุ่งสู่อำเภอสุขภาพดี แปดสิบ ปียังแจ๋ว